สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เวเลอร์วีนะครับ คลิปนี้จะมาแนะนำการฝึกปฏิบัติงานของนักศึกษาเภสัชชั้นปีที่ หก น้องหลายคนนะครับ request มาว่าอยากให้พี่ทำคลิปแนว vlog นิดนึง พี่ก็เลยลองทำดู <laughs> ซึ่งจริงๆทำคลิปไปแล้ว แต่มันก็ยังมีคำถามหลังไมค์มาอยู่ พี่ก็จะรวบรวมคำถามที่น้องๆถามกันมาบ่อย มาพูดไว้ในคลิปนี้เลย ซึ่งวันแรกของการฝึกปฏิบัติงานในแต่ละผลัดเนี่ยก็จะถือเป็นวันปฐมนิเทศนะครับ ซึ่งวันปฐมนิเทศเนี่ยก็จะเป็นวันที่เราอะเจอกันครั้งแรก ซึ่งเวลาที่น้องเจอพี่ครั้งแรกนะครับ สิ่งที่น้องจะต้องส่งให้พี่ก็คือเอกสาร ซึ่งเอกสารสำคัญมีอยู่ สาม อย่างหนึ่งเลยนะครับก็คือหนังสือส่งตัวหรือว่าใบส่งตัว ซึ่งมันเป็นเอกสารที่ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยออกให้เพื่อที่จะยืนยันว่าน้องนักศึกษามีรายชื่อดังกล่าวเนี่ยได้ขอเข้ารับการฝึกปฏิบัติงานณองค์การเภสัชกรรม ถ้าไม่มีหนังสือส่งตัวมาเนี่ยทางหน่วยงานของเรานะครับ ก็จะไม่ได้ออกบัตรนักศึกษาฝึกงานให้สองนะครับก็คือใบสำคัญรับเงิน ซึ่งเป็นใบที่ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยออกให้เพื่อที่จะบอกว่าได้จ่ายค่าตอบแทนให้กับแหล่งฝึก ซึ่งเอกสารทั้งสองอย่างนี้นะครับพี่จะต้องส่งเข้าไปยังพระรามหกเพื่อให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยดำเนินการขั้นต่อไปสามนะครับก็คือแบบประเมินการปฏิบัติงานนะครับ ซึ่งแบบประเมินการปฏิบัติงานเนี่ยน้องสามารถให้พี่ได้เลย หรือน้องจะให้พี่ในช่วงก่อนจบการฝึกปฏิบัติงานก็ได้นะครับ เพราะว่าพี่ก็จะใช้ในการประเมินหลังจากที่พี่ได้เห็นการปฏิบัติงานของน้องไปแล้ว มาเข้าเรื่องการฝึกปฏิบัติงานกันนะครับ ซึ่งพี่เนี่ยก็จะดูแลทางฝั่งโรงงานผลิตยารังสิตหนึ่งในฝั่งโรงงานผลิตยารังสิตหนึ่งเนี่ยก็จะมีผู้จัดการโรงงานหนึ่งท่านนะครับ และก็จะประกอบไปด้วย สี่ กองนะครับ ก็คือ หนึ่ง กองอำนวยการ สอง กองการผลิต สาม กองการคลังสำรอง ซึ่งตอนนี้ได้เปลี่ยนชื่อแล้วเป็นกองบริหารการผลิต และ สี่ กองวิศวกรรม สอง กองนะครับที่เราจะได้ไปฝึกกัน ก็คือกองการผลิตและกองบริหารการผลิต ส่วนพี่ใหม่นะครับดูแลทางฝั่งประกันคุณภาพโรงงานผลิตยารังสิตหนึ่งนะพี่เนี่ยก็จะดูแลทางฝั่งโรงงานนะครับหรือว่าเป็นผลัดที่เรียกว่า พี ดี หรือ Production ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือถ้าน้องมาฝึกเป็นผลัด พี ดี เนี่ยน้องก็จะได้ฝึก สอง กองหลักๆนะครับ ก็คือกองการผลิต Production และก็กองบริหารการผลิตหรือว่า Warehouse นั่นเองนะครับอ่ะมาลงรายละเอียดกันนะครับ จากกองการผลิตกับกองบริหารการผลิต กองการผลิตเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็น หก แผนกด้วยกันนะครับ ก็คือแบ่งเป็นโมดูลเลย เป็นโมดูล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ Pilot Scale นะครับ ส่วนกองบริหารการผลิตเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นแผนกวางแผนการผลิต แผนกสำรองวัตถุดิบ แผนกสำรองบรรจุภัณฑ์ และแผนกผลิตภัณฑ์ยาสำเร็จรูปนะครับสำหรับเวลาในการฝึกงานนะครับก็คือ แปดโมงเช้าถึง สี่โมงเย็น แปดจุดศูนย์ศูนย์ น ถึง สิบ หกจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้านับชั่วโมงเนี่ยมันจะนับเป็น เจ็ด ชั่วโมงการทำงานนะ แต่เนื่องจากชั่วโมงการฝึกงานของน้องเนี่ยอาจจะไม่ครบได้ถ้าพี่นับให้ เจ็ด เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่ก็จะนับให้เป็น แปด ชั่วโมงนะของการฝึกงานในแต่ละวันสำหรับในวันแรกของการฝึกปฏิบัติงานนะครับ น้องๆส่วนใหญ่ก็จะถามมาว่าจะต้องให้ผมหรือจะต้องให้หนูเนี่ยไปที่ไหนคะไปที่ไหนครับอ่าส่วนใหญ่เนี่ยพี่กับพี่ใหม่จะจองห้องประชุม หนึ่ง อาคารเฉลิมพระเกียรติชั้นหนึ่งไว้นะครับ ถ้ามีอุบัติเหตุจริงๆอาจจะย้ายห้องไปห้องอื่นนะครับ อาจจะเป็นห้องพิกุลหนึ่งที่อาคารอำนวยการ แต่หลักๆเนี่ยก็จะเจอกันที่ห้องประชุมรังสิตหนึ่งชั้นหนึ่งอาคารเฉลิมพระเกียรตินะครับ ตั้งแต่แปดโมงเช้าเลย ซึ่งเราก็จะปฐมนิเทศกันที่ห้องนั้น ต่อมาจะเป็นเรื่องสำคัญอีก นิดนึงนะครับ ก็คือเรื่องของการปฏิบัติตัว ซึ่งพี่ได้ทำคลิปแยกออกไปแล้ว สามารถไปดูรายละเอียดได้ที่คลิปนั้นนะครับ
ก่อนอื่นเรามาพูดถึงกฎระเบียบในการฝึกปฏิบัติงานกันก่อนนะครับ มีข้อตกลงอะไรบ้างที่น้องๆจะต้องรับทราบและปฏิบัติตาม ข้อหนึ่งนะครับน้องก็ต้องรักษาระเบียบวินัยขององค์การเภสัชกรรมอย่างเคร่งครัดนะครับ ข้อสองแต่งกายให้ถูกต้องตามระเบียบของสถานปฏิบัติงาน ก็คือน้องจะต้องใส่ชุดนักศึกษาฝึกงานนะครับ ส่วนรองเท้าเนี่ยจะต้องเป็นรองเท้าหุ้มส้น โดยที่ห้ามใส่รองเท้าแตะเด็ดขาดยกเว้นเหตุจำเป็น น้องก็จะต้องตั้งใจปฏิบัติงานในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายตรงต่อเวลาและลงชื่อปฏิบัติงานทุกวันที่โต๊ะอำนวยการนะครับ ติดป้ายแสดงตนว่าตัวเองเป็นนักศึกษาอยู่ที่หน้าอกตลอดเวลา แล้วก็จะมีบัตรนักศึกษานะครับที่พี่จะแจกให้น้องๆก็จะต้องติดบัตรนั้นด้วยนะครับ แจ้งพี่ที่ดูแลทุกครั้งที่ไม่มาหรือติดธุระจำเป็น พี่จะได้ทราบนะครับว่าวันไหนที่น้องมีเหตุจำเป็นที่จะต้องลานะครับ หรือวันไหนน้องไม่มาหากมีปัญหาในระหว่างการฝึกงานเนี่ยให้แจ้งพี่ที่ดูแลได้ทันทีเลย ข้อแปดมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีและเคารพสิทธิของผู้อื่น ปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมของการฝึก และพยายามแก้ไขข้อบกพร่องขณะปฏิบัติงาน ต้องระมัดระวังเรื่องการวางตัวนะครับ และการใช้เครื่องมือสื่อสารในระหว่างการทำงานด้วย ไม่อนุญาตให้นำเครื่องมือสื่อสารทุกชนิดนะครับเข้าลายผลิต ยกเว้นกรณีที่จะต้องใช้ทำงานจริงๆเนี่ยก็จะต้องแจ้งให้พี่ที่ดูแลในแต่ละแผนกเนี่ยเป็นผู้อนุญาตก่อนนะครับน้องถึงจะสามารถนำเข้าไปได้นะครับ ส่วนเรื่องการวางตัวเนี่ยเราจะต้องวางตัวให้ดีนะครับ ว่าเราเป็นนักศึกษาเราควรจะปฏิบัติตัวอย่างไรนะข้อสิบเอ็ด ลงชื่อใน logbook ทุกครั้งเมื่อเข้าไปยังพื้นที่ผลิตนะครับ ในแต่ละโซนของพื้นที่ผลิตเนี่ยจะต้องมี logbook การเก็บข้อมูลของผู้ที่เข้าและออกพื้นที่นะครับ เอกสารทุกฉบับเนี่ยที่ น้องๆได้ศึกษาเนี่ยถือเป็นความลับห้ามนำไปเผยแพร่โดยไม่ได้รับอนุญาตโดยเด็ดขาดนะครับ
ครับแล้วก็จะมาพูดย้ำเตือนกันอีกในเรื่องของการปฏิบัติตาม จี เอ็ม พี นะครับ สิ่งใดที่ จี เอ็ม พี บอกไว้เราจะต้องปฏิบัติตาม สิ่งใดที่ จี เอ็ม พี ห้ามเราจะต้องห้าม โดยเฉพาะเรื่องของการสวมใส่เครื่องประดับ อันนี้คือใส่แหวนมาเพื่อที่จะบอกว่าเครื่องประดับเนี่ยห้ามใส่เข้าลายผลิตนะครับ ก่อนเข้าลายผลิตเนี่ยจะต้องถอดแหวนกำไลสร้อยข้อมือต่างๆนะครับ ต้องถอดถอดออก รวมถึงสร้อยด้วยนะครับ ถอดออกให้หมดเลย ยังไม่ <laughs> โอเค ถอดหมดละก็คือห้ามสวมใส่เครื่องประดับเข้าสายการผลิตเด็ดขาดนะ ส่วนเครื่องมือสื่อสารทุกชนิดนะครับ ฮัลโหล ห้ามนำเข้าลายการผลิต ยกเว้นเมื่อน้องมีเหตุจำเป็นนะครับ เช่นน้องอาจจะมีความจำเป็นที่จะต้องติดต่อกับทางบ้าน น้องก็สามารถขออนุญาตพี่เภสัชกรประจำแผนกเนี่ยนำโทรศัพท์มือถือเข้าไปได้ ส่วนเรื่องของการถ่ายภาพจะไม่อนุญาตให้น้องนำอุปกรณ์ถ่ายภาพทุกชนิดเข้าไป ยกเว้นแต่กรณีนะครับ เช่นน้องได้รับมอบหมายให้ทำรายงานหรือทำ ดับเบิลยู ไอ เกี่ยวกับการใช้งานเครื่องอาจจะขออนุญาตพี่เภสัชกรนำเครื่องมือถ่ายภาพเข้าไปได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เวลาที่น้องจะทำรายงาน ส่งให้กับคุณครูอาจารย์ตามมหาวิทยาลัยเนี่ย น้องจะต้องได้รับอนุญาตจากพี่เภสัชกรประจำแผนกนั้นๆทุกครั้งนะครับ และอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องของปากกานะครับ การใช้ปากกา ที่นี่จะอนุญาตให้ใช้เฉพาะปากกาน้ำเงินลูกลื่นเท่านั้นนะครับ ห้ามใช้ปากกาสีอื่นนะ และปากกาหมึกซึมห้ามใช้เด็ดขาด อ่าย้ำอีกรอบนะครับ เครื่องประดับทุกชนิดห้าม โทรศัพท์มือถือ เครื่องมือสื่อสารทุกชนิด อุปกรณ์ถ่ายภาพห้ามนำเข้ารายการผลิตนะครับ ยกเว้นมีเหตุจำเป็น และปากกาให้ใช้ปากกาลูกลื่น สีน้ำเงินเท่านั้นนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย ไว้พบกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน บ๊ายบาย